สวัสดีครับสวัสดียามเที่ยงอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ สิบสามกุมภาพันธ์ครับวันนี้ เจ็บแต่เก็บอาการ เพลงฮิตติดชาร์ตมาแรงครับวันนี้ ค่ายของพี่จอนนี่เนาะ พี่จอนนี่มือปราบอินดี้นะครับอำเภอพิบูลมังสาหาร เรามาดูตู้ออเดอร์หกนะครับวันนี้นี่กำลังเตรียมประกอบวันนี้ใช้ดอกครับนี่ดอกโกบลิ โกบลิสิบห้านิ้วโครงหล่อหกร้อยบาทครับตัวนี้ลูกค้าสั่งมา คือประกอบให้ได้ตามชุดที่ลูกค้าสั่งจองมานะครับนี่ครับ กำลังเร่งกำลังแพ็คเตรียมประกอบเตรียมส่งมอบครับ ออเดอร์หกหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทครับตัวนี้สูตรเต็มตัวนี้สูตรเต็มตัวนี้ ดูเนื้องานครับดูเนื้องานดูเนื้อไม้ครับนี่ตัวนี้สูตรเต็มตัวนี้ ไม่อัดยี่สิบมิลนะครับ ลึกเจ็ดสิบนะครับขนาดเกือบเท่าสิบแปดนิ้วครับความลึก ความสูงก็เกือบเท่าสิบสูงเท่าสิบแปดนิ้วต่างหาก แต่ราคาไปดอกสิบห้านิ้ว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทตู้เปล่านะครับ สีระเบิด ที โอ เอ ครับที่เราใช้สีโจตันครับ ที โอ เอ โจตันที่เราใช้ครับ สิบ สิบสาม กุมภาพันธ์บรรยากาศช่วงเที่ยงก็งานเร่งอีกหนึ่งวันนะครับนี่ครับตอนนี้ก็เตรียมส่งมอบ ก็เร่งประกอบทุกวันนะครับก็ โอ ที เมื่อคืนนี้ก็จนดึกครับเมื่อคืนนี้ โอ ที เตรียมส่งมอบ ชุดนี้ก็สองคูณสองครับ ท่านที่ลูกค้าที่สั่งจองแล้วรอรับชมก็ทักเข้ามาเลยนะครับนี่ จังหวัดพะเยาครับจังหวัดพะเยานะครับนี่ครับอำเภอเมืองตำบลจำป่าหวาย นี่ครับ ก็เร่งอัปเดตทุกวันครับเร่งส่งมอบที่ลูกค้าสั่งจอง ชุดนี้ก็ไปที่พะเยาครับพะเยาสองคูณสองนะครับ สั่งปุ๊บส่งปั๊บนะครับ สินค้าด่วนทันใจสไตล์ที่อุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีอัปเดตทุกวันวันนี้ก็ประมาณ มีออเดอร์รอบเช้าวันเสาร์วันนี้ก็ประมาณเจ็ดชุดนะครับ นี่ก็แพ็คส่งเพิ่มเติมมาชุดนี้เป็นสองคูณสองโอ้ยสี่คูณสี่สองชุด แล้วก็นี่ชุดมีสองคูณสองนะครับแล้วก็ดอกลำโพงอุปกรณ์ต่างๆเมื่อเช้าก็ไปแล้วหนึ่งรอบครับ นี่ก็ไปที่ฉะเชิงเทรานะครับ นี่ครับแผนกประกอบอ้าวใครครับหน้าคุ้นๆเอาเอาสอดในป๋าสอดหน่อย
ครับ ครับ
ทำไมป๋าไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเลยป๋าวันนี้เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นป๋า
สวัสดีครับ ครับ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นไงนะ
ร้อนครับร้อนครับร้อน
มันร้อน
ร้อน
มันร้อน
ร้อน
<laughs> ป๋าตอบว่ามันร้อนนี่
อากาศร้อนครับ
อากาศร้อนใช่ไหม
ครับ
ร้อนหรือร้อน
ร้อนครับ
ร้อน
ครับ
ร้อนหรือร้อน
ร้อนครับร้อน
อ้าวร้อนหรือร้อนนี่
ร้อนครับ
ร้อน <laughs> <laughs> ออเดอร์หกเท่าไหร่ป๋าออเดอร์หก
พันแปดร้อยห้าสิบ
โอ้ป๋าตองจำได้พันแปดร้อยห้าสิบ เจบินตะแกรงปั๊มพันเก้าร้อยห้าสิบบาทครับตู้เปล่านะครับนี่ครับ เจบินที่กำลังประกอบเนี่ยนี่ก็รอส่งสองคูณสอง เตรียมส่งมอบครับวันนี้ อ่าแล้วก็มีนี่ครับมี พี เอส สิบสองนิ้วไม่อัดแท้ทั้งหมดนะครับ ไม่อัดแท้งาน ซี เอ็ม ซี ครับตู้เปล่านี่ก็จะมีครับนี่ตู้เปล่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่อัดแท้ ยี่สิบ มิลครับ เอ เอ คุณภาพตัดด้วยงาน ซี เอ็ม ซี ตัวนี้สีระเบิดเราใช้สีโจตันนะครับมีลูกยางกันกิ้งแล้วก็มีเบ้าเสียบให้นะครับ เก็บปลายทางได้ทุกรายการนะครับสำหรับตู้ลำโพงอยู่ที่ร้านเนี่ย นี่ครับบรรยากาศยาม จะเที่ยงครับตอนนี้ ใกล้จะเที่ยงแล้วงานก็ยังเร่งเหมือนเดิม เดี๋ยวสตูดิโอเสร็จโกดังเสร็จเราไปชมการระบบสตรีมมิ่งพร้อมกับ ไลฟ์สดแบบรูปแบบก็มีเวทีมีแดนเซอร์ด้วยครับรอชมนะครับ ให้ป๋าต้องเป็นพระเอก music นะป๋า ซื้อขายแบบสบายใจอยู่ที่ร้านนะครับลูกค้าซื้อขายแบบสบายใจแบบครอบครัวเครื่องเสียง เราซื้อขายกันแบบบ้านๆครับไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายครับ บางรายการก็เก็บปลายทางได้บางรายการก็ถ้าเป็นสินค้าชิ้นใหญ่เช่นตู้ sub bass ก็ต้องโอนตังมาครับส่วนเป็นออเดอร์หกตู้เจบินอย่างนี้ก็เก็บปลายทางได้นะครับ เก็บตังค์อยู่หน้าบ้านดอกลำโพงอย่างนี้อุปกรณ์เบตเตอร์เลตต่างๆสินค้าชิ้นเล็กๆนะครับก็เก็บปลายทางได้ถ้าเป็นสินค้าชุดใหญ่ๆแบบสี่คูณสี่อย่างนี้หรือแปดคูณแปดก็ทางร้านเราวิ่งไปส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นขาตั้งโต๊ะงานสแตนเลสครับตัวนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ไม่อัตราภูเขาครับตัวนี้ งานสแตนเลสตัวนี้ นี่สกลนครเก็บปลายทางได้ทั้งขาทั้งอุปกรณ์ต่างๆเบตเตอร์เลสมากมายครับ นี่ชุดนี้ก็สองคูณสองครับสองชุด ที่ลูกค้าใส่เป็นโครงหล่อ ใส่เป็นโครงหล่อ ทำเสร็จแล้วก็ประกอบใหม่ทุกวันครับ ประกอบไป เราก็จะมีตัวโชว์ที่ลูกค้าสั่งจองแล้วก็ประกอบให้ใหม่ นี่นะ พี เอส สิบสอง นิ้วอยู่ที่ราคาเดิมนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทตู้เปล่าครับตัวนี้ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับนี่ครับดูเนื้องานครับนี่ ใช้ไม้คุณภาพตัวนี้ตะแกรงปั๊มโรงงาน เบ้าเสียบมีขาตั้งเรียบร้อยครับเสียบขาตั้งได้ครับตัวนี้ นะครับ ส่วนตู้ sub bass เจบินก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ออเดอร์หกก็นี่ยังอยู่ที่ราคาเดิมออเดอร์หก ออเดอร์หกก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้ออเดอร์หกไปอัดยี่สิบมิลไม่อัดแท้ครับตัดด้วย ซี เอ็ม ซี ตัวนี้ตะแกรงปั๊มฟินอ๋อเป็นชุดอ่า มีมีเบ้าครับมีเบ้านี่มาดูไปที่ไหนกันบ้างเนี่ย เชียงใหม่ครับเชียงใหม่ มีเชียงใหม่ กี่ไปครับเชียงใหม่เชียงใหม่สกลนคร แล้วก็อะไรอีกป๋าเนี่ย
สระบุรี
สระบุรีจังหวัดไหนป๋า
จังหวัดสระบุรีครับ
สระบุรีนะป๋าเนาะ
ครับ
<laughs> สระบุรีจังหวัดสระบุรีแล้วก็สามใบนี้ก็จะไปอ้าวสามใบนี้ จังหวัดไหนป๋าสามใบนี้ นี่นี่ครับรอรายการ
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์เนาะอ่าป๋าว่าสุรินทร์นะครับ อืม ป๋าหารเดชอุดม
ครับผม
ครับป๋าหารอำเภอเดชอุดมนะครับ นี่ วันนี้ทีมงานอาจารย์กาบนะวันนี้ไปแห่ใช่ไหม วันนี้ทีมงานรถแห่กับไปแห่ที่อำเภอ เลืออำนาจครับตำบลกรุงชัยบ้านกรุงชัยตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพรุ่งนี้ก็ไปที่อำเภอกุดข้าวปุ้นวันต่อไปก็ไปที่ศรีสะเกษราศีสไลแล้วก็วันต่อไปอีกก็ ไปที่ อ่าเขมราชนะครับ น่าจะหกวันต่อกันครับ บางงานก็ยกบางงานก็ยังไม่ได้เล่นเนาะ นี่อาจารย์เกียงก็กำลังประกอบครับชุดสี่คูณสี่ วี สอง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ วี สอง นี่ครับเพจสเปคคอนลมฝนครับนี่ลูกยางกันกิ้งตัวนี้เก็บปลายทางได้ทุกรายการนะครับเก็บปลายทางได้ทุกรายการ นี่ก็เตรียมสี่คูณสี่หนึ่งชุดสินค้าเราอัปเดตทุกวันวันต่อวันนะครับอ่าเป็นสินค้าที่ ทำวันต่อวัน ลูกค้าออเดอร์ไว้เราก็เร่งประกอบให้ก็มีสต็อกตลอดครับมีสต็อกตลอด นี่เป็นอุปกรณ์ตู้ sub bass อุปกรณ์ตู้ลำโพงต่างๆนี่โปรโมชั่น นี่นะครับมาถึงก็นี่เลยครับ เทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับไม้อัดตราภูเขาขนาดความลึกเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับนี่ความสูงก็แปดสิบเซนติเมตรความกว้างก็หกสิบเซนติเมตรขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทตราภูเขา ส่วนตู้ พี เอส สิบห้า นิ้วนี่นะครับ พี เอส สิบห้า นิ้ว นะครับสิบห้านิ้ว นะครับ ตู้เปล่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับใส่แหลมคอม สี่สี่ ครับตัวนี้แล้วก็ตู้พร้อมดอกค้ำ สี่พัน บาทพร้อมดอกอบอ้อม โอ บี โอ เอ็ม สี่แปดศูนย์ห้า สามพันสามร้อย บาท สองพันเก้าร้อย บาทเป็นดอก โอ บี โอ เอ็ม รุ่น สี่แปดศูนย์สาม ดอกโกโบริ สามพันแปดร้อย บาทนี่ครับสิบห้า นิ้ว นี่ครับรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตู้ sub bass ลำโพงเทอร์โบสิบแปดนิ้วนี่นะครับมาดูแต่ละรุ่นแต่ละแบบเป็นแบบไหนกันบ้างเทอร์โบสิบแปดนิ้วพร้อมดอก อ่าสี่แปดศูนย์แปด สี่พันสามร้อย บาทสิบแปดนิ้วนะครับ อ่าเป็นดอก ไอ ดี รุ่น ไอ ซี เอส ห้าพันสามร้อย บาทเป็นรุ่นสิบแปด สิบแปด Pro สี่พันแปดร้อย บาท แล้วก็ดอกทำก็ สี่พันแปดร้อย บาทราคาเดียวกันนะครับต่างกันอย่างไรก็ลูกค้าตัดสินใจเอากับคุณภาพแล้วก็ราคาที่เราอัปเดตให้ชมชอบรุ่นไหนมีรุ่นไหนอยู่แล้วในใจก็สามารถสั่งจองเพิ่มได้ท่านที่มีทำก็สั่งทำเพิ่มท่านที่มี ไอ ดี ก็สั่ง ไอ ดี เพิ่มท่านที่มี P P Audio ก็สั่ง P เพิ่มท่านที่มีกิฟต์อยู่แล้วก็สั่งกิฟต์เพิ่มท่านที่มีดอก Nexon หรือดอกของ Vortex ก็สั่งของ Vortex เพิ่มได้นะครับนี่นะฮะ ส่วนตู้เปล่าก็ยังคงที่ราคาเดิมตู้เปล่าไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับนี่ครับ ไอ ดี ถ้าเป็น ไอ ดี รุ่น ไอ ซี เอส ก็ สองพันห้าร้อย บาทถ้าเป็นรุ่น ไอ ไอ ดี รุ่น สิบแปด Pro หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ต่างกันอย่างไรต่างกันที่ Voice Core นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ แล้วก็ แปดร้อย วัตต์นะครับที่ แปด โอห์มนี่นะครับก็ความแตกต่างกันอย่างไรนะความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัว หรือว่าท่านที่กำลังหาตู้เสียงกลางก็ วี สอง นะครับนี่ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนี่ครับตั้ง stack ขึ้นก็ประมาณนี้ หนึ่งพันแปดร้อย โอ้ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับขออภัยครับตู้เปล่านะครับแม่อัดแท้ทั้งหมดนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทก็จะเป็นตู้เสียงกลางสองคูณหนึ่ง ตัวนี้นะครับสองคูณหนึ่ง นะครับ ตู้เปล่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานชุดแขวนโรงงานนี่นะครับ นี่ก็จะเป็น สิบห้า นิ้ว พี เอส สิบห้า นิ้ว ตู้เปล่า หนึ่งพัน ของจริงตัวนี้ เมื่อกี้เป็นรูปภาพตัวนี้เป็นของจริง หนึ่งพันห้าร้อย บาทตู้เปล่านะครับพร้อมดอกก็ตามที่ราคาที่เราแจ้งไปนะครับ ส่วน วี สาม นี่นะครับความเหมือนที่แตกต่างชอบสีไหนนะครับ เอฟ ซี สีไหนก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจด้วยนะครับ <laughs> วี สาม นะฮะตู้ วี สาม ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับนี่ตะแกรงปั๊มเรานี่ครับกอดทั้งหมดนี่ฮะนี่กอดข้างบนด้วย ชุดแขวนโรงงานก็สลักโรงงานเนี่ยสลักโรงงาน สลักโรงงานเนี่ยใส่สลักเข้าไปตรงนี้ นี่ก็ใส่ข้างล่างเนี่ยนี่มีสลักมี สายยูแล้วก็มีสลักเรียบร้อยหมดทุกอย่างเนี่ย หูจับเหล็กครับตัวนี้หูจับเหล็กข้างหลังก็เป็นเพจสเปซคอนเป็นเพจหลบฝนชุดแขนโรงงาน มีสีชมพูสีเหลืองนะครับ วันแห่งความรักสีเหลืองเราใช้สีตัวนี้ครับนี่สีรูใสสีสวยตัวนี้ครับนี่สีโอ้สีพ่นรถยนต์ครับตัวนี้ สีที่บอกว่าโดนแดดนี่ก็จะ สะท้อนแสงครับตัวนี้ สีชมพูครับตัวนี้ สีชมพูสีเหลือง สีฟ้าเอาสีเขียวเขียวมิ้นท์ครับตัวนี้นี่เป็นเหลืองเหลืองอลามงามตาเขียวมิ้นท์มิ้นท์เขียวมิ้นท์คือเขียวแมคโครนะครับแล้วก็สีน้ำตาลนะครับนี่สีน้ำตาลแล้วก็สีดำ นะครับบึกบึนครับตัวนี้บึกบึน นะครับความเข้มข้น ความสวยงามตัวนี้นี่ครับชอบสีไหนก็สั่งจองได้ที่ลูกค้าอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ กับโปรโมชั่นมากมายให้ได้ชมกันนะครับ หลากหลายสีหลากหลายโปรโมชั่นวันนี้ที่อุบลราชธานีตู้เจวินก็ สองพันห้าร้อย เก้าสิบ บาทประมาณเจวินสิบแปดนิ้ว นี่ครับดูเนื้องานครับนี่ขนาดนี่ ยังไม่ได้ปัดฝุ่นแล้ววันนี้ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานสิบแปดนิ้วตัวนี้นี่ตะแกรงปั๊มโค้งสวยๆนี่ โค้งสวยๆตะแกรงปั๊มโรงงานมีเบ้าเสียบให้เรียบร้อยข้างหลังก็มีเพจให้เรียบร้อยนะครับ โปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดมากมายให้ได้ชมกันวันนี้ครับนี่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่พรุ่งนี้ก็เป็นวันแห่งความรักสิบสี่กุมภาพันธ์วันอาทิตย์แม่ตรงกับวันหยุดพอดีครับท่านที่นะครับสั่งจองสินค้า วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เดี๋ยวเราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้วันแห่งความรักนะครับเดี๋ยวรอรับออเดอร์นะครับวันหยุดแต่ว่าระบบออนไลน์เรายังทำงานทุกวันนะครับลูกค้าที่จะเพิ่มออเดอร์หรือว่าสั่งจองอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย บี วี ก็ สองพันสาม ร้อยเก้าสิบ บาท ตู้เปล่า สิบแปด นิ้วไม้อัดคุณภาพ เอ เอ นะครับตัวนี้ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับสีระเบิดนะครับตัวนี้ นะครับเป็นรุ่น บี วี สิบแปด นิ้วนะครับ ส่วนขาตั้งตู้ลำโพงก็ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับยังไม่ขยับราคานะครับยังจัดอยู่ที่โปรโมชั่นเดิม rack rack ก็แปดร้อยห้าสิบ บาทครับ rack rack ไม้ตัวนี้ไม้อัดแท้ครับตัวนี้ไม้อัดแท้สีระเบิด ที โอ เอ ซี ยู ลึกยี่สิบสี่ครับราคาที่แปดร้อยห้าสิบ บาท นะครับแปดร้อยห้าสิบ บาท ท่านที่ต้องการเป็น rack สามฝาผิว Kevlar ก็ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับนี่ rack สามฝา ทยอยทำความสะอาดครับนี่โอ้นี่กำลังรอสตูดิโอใกล้เสร็จแล้วสตูดิโอเดี๋ยวรอชมนะครับอีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์น่าจะเสร็จครับ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ครับช่างไว้ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ เราพบกับสตูดิโอ รูปแบบของการลองเสียงพร้อมระบบไฟแสงสี แล้วก็ลองในระบบ sound ดนตรีสดวันนี้เราได้ลองกันแน่นอนแล้วพร้อมกับ live streaming ในระบบ โฟร์ เค กับสถานที่แห่งนี้นะครับลูกค้าก็รอชมก็แล้วกันนะครับกับอีกหนึ่งรูปแบบของการอัปเดต และก็การ ให้ลูกค้าได้ชมสินค้าในรูปแบบภาพเสียงที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนี่นะครับแล้วก็มีพิเศษหน่อยเราเพิ่ม slow motion ขึ้นมาเพื่อให้ภาพนะครับชมกันอย่างช้าๆชัดเจนขึ้นมาหานะครับวันนี้ นี่นะครับ โปรโมชั่นพิเศษโปรดีทีเด็ดนะครับลูกค้าที่สั่งจองก็สามารถสั่งจองโดยได้ครับโดยไม่ต้องรอสินค้ามีสินค้ามีสต็อกให้ตลอดนะครับนี่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับตู้ พี เอส สิบห้า นิ้วพร้อมดอกตัวนี้คอม ซี ซี ดอกลำโพงก็อ่า ห้าร้อยวัตต์ครับตัวนี้นี่ครับ นี่ตู้ พี เอส พร้อมดอก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับชุดแผนอุปกรณ์ ขาตั้งตู้ตัวนี้ครับ พร้อมดอกครับตัวนี้ตัวนี้พร้อมดอก อ่าสนใจก็มาดูมาชมกันได้ครับตู้เปล่า หนึ่งพันสองร้อย บาทครับสิบสอง นิ้ว พี เอส สิบสอง นิ้วนี่ครับ ตู้เปล่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสั่งจองได้เลยครับตัวนี้ เก็บปลายทางได้ทุกรายการนะครับท่านที่สั่งจองเข้ามาเก็บได้ปลายทางได้ทุกรายการ ครับ กับโปรดีทีเด็ดโปรโมชั่นมากมายให้ชมกันที่อุบลราชธานี นะครับบรรยากาศวันนี้นะครับอัปเดตทุกวันนะครับให้ได้ชมกัน พาชมรอบเช้ารอบเย็นพาเดินชมบรรยากาศอยู่ที่ร้าน นี่ครับมีมากมายให้ชมสีต่างๆ power amp อุปกรณ์ชุดเครื่อง ปรุงต่างๆนี่ครับก็มาดูมาชมกันได้เลยนะครับ สนใจรายการไหนก็สอบถามได้ครับ เนี่ยตู้ sub bass อุปกรณ์ต่างๆนี่ครับ ชุดสองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดนะครับ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ของเก่าก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่เราจะรวมอุปกรณ์ของเก่าทั้งหลายเลยจะอยู่มาอยู่ที่นี่หมด นี่ครับสตูดิโอใกล้จะเสร็จแล้วแล้วก็ ที่ศูนย์รวมอุปกรณ์ นะครับของเก่าต่างๆ ก็จะมารวมนี้ทั้งทั้งที่เป็นอ่าที่แบบว่าเก่าๆเก่ากึกนะครับ เราจะมารวมไว้ที่นี่นะครับ อ่ะ รอชมนะครับกับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีอัปเดตทุกวันกับความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานีและทีมงานก็ทยอยแพ็คส่งลูกค้าก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณครับวันนี้ก็รอบเที่ยงก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ นะบรรยากาศยามเที่ยง กับโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานีสวัสดีครับ